วันนี้เป็นสายแว้นนะครับ <laughs> สู้ชีวิตมาก ทีมงานเครื่องเสียงนัดผมตอนบ่ายพอดีรถไม่ว่างรถกับรถเก๋งไม่ว่างก็เลยแว้นมาเลยครับ กับอีสกูปปี้เก่าๆนะครับ <laughs> อ๋อเข้ามาแล้วสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดํา อินดี้ แล้วก็ทางเพจ Facebook บอง袈า อินดี้ทุกคนทุกท่านเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีอาจารย์ทุกทุกทุกคน อ้าววันนี้ผมพาทุกท่านมาชมเครื่องเสียง อีกหนึ่งเจ้าแล้วกัน นี่ฮะ สวยงามครับ วันนี้ลงแปดคูณแปดนะครับ แขวน สองแถว สวยงามนั่งร้านสามชั้น รอกสองตัน โอ้สวยสวยสวยชุดนี้ครับ ผมอยู่ที่บ้านกระเจ้านะครับบ้านกระเจ้าหมู่เจ็ดตำบลลำดวนอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับผม น่าจะเป็นงานกฐินนะครับช่วงนี้ กฐิน ของหมู่บ้าน ยังไม่เจอเจ้าของเครื่องเลยฮะ <laughs> ไม่รู้ไปทางไหน เดี๋ยวเดินชมคร่าวๆก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ลอยไปไหนอีกก็ไม่รู้นอกจากของเครื่องนี่หาตัวยาก โอ้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ เจ้าของลอยไปอีกแล้วครับ อ๋อ ไม่ค่อยอยู่กับที่ครับเจ้าของ <laughs> วันนี้เจ้าของจะชวนผมริ้งด้วยนะผมอยู่ไม่ได้จริงๆนะต้องมีธุระต่อนะอ่ะ เดี๋ยวรอเจ้าของเขามาแนะนำมาอธิบายดีกว่าสักครู่ครับ คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้แหละเครื่องเขา รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยกับเจ้าของเครื่องครับ โอ้มาแล้วครับถืออะไรมาก็ไม่รู้ โอ้ เอ๊ะมีการซ่อนอีก <laughs> เออลิขสิทธิ์แรงเหรอ เออลิขสิทธิ์แรงโอ้ของแรงด้วยโอ้
ของแรงครับ
เจ๋วจะนับเลย
นี่เดินทางคนละสองคนจะได้เนาะ
เอาหนีบไมค์ก่อนครับผม ยี่
เย้
ดูครับโอ้ สงสัยกลับบ้านไม่ถูกแล้วผมนี่
<laughs> รถ อันนี้รถเครื่อง
โอ้ อันนี้ตรอย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ตรอยชั้น
รอยซันเจ้าไทยเจียบเต้
<laughs> เมียนจอเดียด
เดี๋ยว
เอา
ทำไมมันหนีบไม่ได้โอ
โอ้นี่ผิดข้างเจ๊
้ เนาะกลับหัวกลับหางแล้วนี่ หมดแล้วกลมหนึ่ง้
โอ นี่นี่ให้มันอยู่นะระวังตกนะ
หลายหมื่นโอ้
เอาสวัสดีครับอาจารย์
อ่ะสวัสดีครับ
จุงกะยังเป็นทางการเนาะ
<laughs> ครับผม
ชมอโอยชื่ออะไรเนี่ย
อ่าทีมงานเจ้าเราออดิโอนะครับ
เจ้าเราออดิโอ
ครับผม
อีใครตั้งชื่อให้นะ
ยี่ พอดีหลานนะครับหลานมันมันคนเขมรเนาะครับ
<laughs>
หลานคนเขมรก็เลย
ชื่ออะไรเทแต่เจ้าเรานู่ช็อตนี่นะ
อี ลูกช็อตแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต่อกราวเหรอ
ต่อแล้วครับต่อกาวแล้ว
อ๋อกราวแล้วทำไมยังมีไฟรั่ว อ๋ออาจารย์วันนี้ลงงานอะไรครับผม
เออ วันนี้งานกฐินนะครับกฐินสามัคคีของหมู่บ้านนะครับครับผม
กฐินของหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวผมถามอย่างนี้ดีกว่าโอ้เดี๋ยวหาที่วาง
โอ้
เครื่องดื่มก่อน ถามอย่างนี้อาจารย์เล่นเครื่องเสียงมานานหรือยัง
<laughs> ผมเล่นเครื่องเสียงตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ
สี่สิบสี่
ยี่สิบปีพอดีนะครับ
ยี่สิบปีพอดีเนาะ
ครับผม
ไม่เบื่อเหรอครับ
โอ้ ใจมันรักครับ
<laughs> ผมผมไปสัมภาษณ์ที่ไหนก็มีแต่บอกว่าใจมันรัก
ใช่ครับใจมันรักครับ
ใจมันรักหมดหมดไปหลายแสนเหมือนกันนะใจมันรักเนี่ย
ครับผมตอนตอนแรกก็เอาใช้ใช้แท่นหน้าลายแท่นเดียวนะครับ
แต่ก่อนนะ
ต่อทั้งหมดต่อทุกอย่างครับทั้งเบสกลางแหลมนะครับ
โอ้หน้าลายแท่นเดียวนะ
ครับผมใช่ครับ
อาจารย์แต่ก่อนเป็นตู้ของตู้สูตรอะไร
ตู้ตีเองครับ
ตีเอง
ครับผม
สูตรอะไรครับ
เจบินนะครับ
เจบิน
ครับผม
โอ้
พอดีตีตามเขาพอดีดัดดัดแปลงตามเขาเนาะ
อ่า
ทีนี้ก็ มันก็ไม่คล้ายเท่าไหร่เนาะมันก็พอดังนะครับเครื่องเสียงแต่ก่อน
ครับ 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 แต่ทุกวันนี้พัฒนามาเยอะแล้ว
ครับจากหน้าลายมาเป็นเล่นพวกไอ้หม้อแปลงพวกไอ้ ซี สองสองพวก เอ็กซ์ แอล นะครับ
ครับ
ครับก็เลยมันหนักนะครับด้วยอายุที่มากขึ้นนะครับ
ด้วยเราเป็นหนุ่มมากขึ้น
<laughs> เป็นหนุ่มมากขึ้น อายุอายุเหลือน้อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น switching ทั้งหมดนะครับ
ก็เลย ก็เลยเออเป็นสวิตชิ่งดีกว่าเนาะ
ครับผม
น้ำหนักจะได้แบบให้วัยรุ่นเขาเบรกได้สบายๆหน่อย
ครับผม
เออ
ครับผม
โอ้เอา
อันนี้ก็เพิ่งถอยมาได้ประมาณสามปีครับพี่
เอาอาจารย์แนะนำเลยมีอะไรบ้างที่ใช้
ครับ ข้างบนก็เป็นปลั๊กโหลดนะครับของเทคคอนนะครับ
ครับผม ครับผม
ไอตัวนี้เป็นเป็น switching นะครับแต่ว่าใช้ตู้มอนิเตอร์สองตัวข้างในนะครับ
อ๋อเป็นใช้กับมอนิเตอร์เนาะอันนี้ประกอบเองหรือว่าไงฮะ
ใช่ ตัวนี้ของไอ ของ ที ที Power นะครับที่อยู่ประโคนชัยนะครับ
อ๋อ ที ที Power ประโคนชัย
เป็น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 ของประกอบนะครับ
ครับผมอ่ะ
ใช่ครับ
ต่อมาครับอาจารย์
ตัวนี้ก็ไมลอยของ N b o u นะครับ
ครับไมลอย เอ็ม เอ็น บาว
ครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ ใส่ไว้เฉยๆครับ
อ่ากันกันกันผีเข้าผีออกเนาะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับมันมันโล่งครับก็เลยใส่
อ่ะ ครับผมอ่ะ
ตัวนี้ก็เป็นอ่า
ปลั๊กของ Modify
ปลั๊ก ปลั๊ก Modify นะครับใช้ควบคุมของไอ
ครับผมอ่ะ
เอ็กซ์ เอ สิบสอง นะครับ
ครับอาจารย์ใช้ เอ็กซ์ เอ สิบสอง เนาะ
ครับผม
อ่า
คอร์สก็ของมาลานี่นะครับ
ต่อไป
ดีพี
ได้
เอ สองหกศูนย์ อาร์พีเอ
ได้จูนหรือยังที่บอกผมตอนนั้น
ยังเลยครับคือคือ
ยังไม่มีคนมาจูนให้
ยังครับ
โอ้
ก็เขาเซตมาจากร้านค้ายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับยังยังไม่ใช่ครับยังไม่ได้จูนระบบครับ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิม ครับ อ่ะตัวต่อมาครับอาจารย์
ตัวนี้ก็ไอ ไอ ห้าพันนะครับขับ
ไอห้าพันเนาะครับผมขับอะไรครับขับแหลม
ขับแหลมครับ เจ็ดห้าศูนย์ สี่ตัว
เจ็ดห้าศูนย์สี่
อีกข้างหนึ่งเป็นตองแปดสี่ตัว
อ๋อ
ครับผม
อ๋ออ๋อเจ็ดห้าศูนย์สี่
ครับ
ตองแปดสี่
ครับผม
ครับผมอ่ะตัว
ตัวนี้ก็ เก้าพันสองร้อย Pro นะครับตัวนี้ก็ออกใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ก็ อีกข้างหนึ่งเป็นเบสสี่ใบครับ
ครับ อ่า
อีกข้างหนึ่งเป็นเป็นกลางสี่ใบครับ
อ๋อ
ครับผม
อ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็เบสเบสสี่ใบแล้วก็กลางสี่ใบครับ
อ่ะแล้วทำไมอาจารย์ไม่ไม่เลือกแท่นนี้เป็นเบสไปเลยแล้วก็แท่นนี้เป็นเป็นกลาง
ไม่พอดีพอดีมันมีคนบอกว่าไอ้ ไอ้กำลังกำลังมันจะจะจะได้ไม่ไม่ต้องเสียไปยังไงนะแท่นหนึ่งจะขับเบสทั้งหมดมันมันกำลังมันจะ มันจะหนัก
อ๋อมีคนบอกมาอย่างนั้น
ครับผมก็เลยลองดู
ก็เลยก็เลยอาจารย์ก็เลยลองแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
คือเบสเบสเบสแท่นละ channel
ครับผมใช่
เสียงกลางแท่นละ channel
ครับผม
อ๋ออ่ะ อ่ะ ใครพอรู้ก็ถ้าอยากรู้ว่ามันมันเป็นความจริงไหมก็ไปลองพิสูจน์เอาเอง
<laughs> ยังไงก็ ครับผม
อันนี้คืออาจารย์บอกว่ามีคนบอกมาแบบนี้
ครับผม
อาจารย์เลยเล่นแบบนี้ อ่าสามทางใช่ไหมอาจารย์เล่น
เล่นสามทางครับผม
เล่นสามทางเนาะเอ้า step
สเต็ปสามสิบเอ็มครับสามสิบ เอ็ม เองครับ
โอ้สามสิบแอมป์นะครับ step
<laughs> สามสิบ เอ็มไอตัวนั้นเสียแล้วครับ
อ๋อตัวไอ้มิเตอร์ไอ้ตัวนั้น
<laughs> ใช่มิเตอร์มันเสีย
อ่าเข็มมันเสียนะครับสามสิบแอมป์
ครับผม
ไปไปที่ตู้ก่อนอาจารย์ นำไปเลยครับ อ้าวสูตรปัจจุบันเป็นสูตร สูตรอะไรครับสูตรนี้
ตัวนี้เป็น บี วี สิบแปด ครับ
บี วี สิบแปด
ของช่างโหนงที่อยู่อำเภอสตึกนะครับ
อ๋อของช่างโหน่งใช่ไหม
ครับผม
อาจารย์ชุดใหญ่ชุดนี้เลยใช่ไหม
หมดโกดังแล้วครับ
หมดโกดังคือชุดนี้เลย
<laughs> ครับผม
อ๋อให้ช่างโหน่งตีตู้ให้
ครับผม
อ่ะช่างโหน่งแกก็ดังนะครับมีหลายช่องของแกอยู่นะครับช่อง ดับเบิลยู เค ช่องช่างโหน่งถ้าใครรู้ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูเอานะครับ ช่างโหน่งอำเภอสตึกบุรีรัมย์บ้านเรานี่แหละ อาจารย์ใช้ดอกของอะไรนี่
ดอกละห่ำเมล็กสองก้อนนะครับ พันหกร้อย วัตต์นะครับ
โอ้ พันหกร้อยวัตต์แม่เหล็กสองก้อนดอกระหำครับ
รุ่น ครับรุ่นอัลฟานะครับ
แจ๋วเลยทั้งแปดใบเลย
ทั้งแปดใบครับ
อ้าวเสียงกลางเป็นของใครครับ
เสียงกลางฝั่งฝั่งขวานี่ตีเองครับ
อ๋อฝั่งนี้ตีเองครับผม
<laughs> ครับดอก ดอก เค ที เอชสามห้าศูนย์ครับ
ครับ ครับผมแล้วก็แหลมตองแปด
แหลมตองแปดครับ
อ้าวฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นของช่างแบ็คครับสีคอรภูมินะครับ
อ๋อให้ช่างแบ็กซันแบ็กสีคอรภูมิ
ครับสันแบ็คใช่ครับ
ครับผม
ตัวนั้นเป็นไอแหลม บี เอ็ม สามร้อย บี นะครับแล้วก็
บี เอ็มเนาะ
ครับแหลมก็เจ็ดห้าศูนย์ครับ
ครับผม แหลมเจ็ดห้าศูนย์
ครับผม
กลาง บี เอ็ม สามร้อย บี
ครับผม
โอ้ เอาตีเองกับ
ลูกผสมนะครับ
ลูกผสมเนาะ แจ๋วเลยอ๋อดูงานอ่ะอันนั้นฝั่งนู้นของสันแบ็กนะครับสันแบ็กสีขอรภูมิฝั่งนี้ตีเอง ขี้เกียจตีเองก็เลยสั่งเขาบออาจารย์
<laughs> ครับผมว่าจะสั่งทั้งหมดนะครับพอดีมันก็ต้องไปตามงบแล้วครับ
อ๋อใช่เนาะ
<laughs> ครับผม
รอดูสถานการณ์ก่อนด้วย
ครับ
ช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก โอ้เจ๋วเลยครับงานขอจะของสันแบ็กรอกสองตันถูกไหม
รอกสองตันนะครับ
ครับโอ้
สองตันน่าจะไม่เป็นเทนะครับ
สองตันปลอมบ่
สองตัน รู้สึกว่าจะ
มีด้วยบ่อาจารย์สองตันปลอม
ไม่เบามือเลยครับดึงดึงเนี่ยไม่เบามือเลย
อ๋อสงสัยโรค โรคปลอมแล้วครับครับทั้งนั้นนะ สองตันปลอมมีด้วย สวยงามครับ อันนี้ตู้เบสเป็นของช่างโหน่งนะครับอาจารย์สั่งใบเท่าไหร่ครับสั่งเข้ามา
ผมสั่งงานดิบมาครับใบละ สองพันสี่ร้อย ครับ
อ๋องานดิบใบละ สองพันสี่ร้อยอาจารย์มาทำสีเอง
ใช่ครับมา ทำสีเองแล้วก็
ขอบเหล็ก
ขอบเหล็กเอง
อ๋อ
ตะแกรงมีนะครับแต่ว่ามันจอดไว้นานครับฝุ่นมันเกาะ
อาจารย์เลยถอดออกก่อน
<laughs> เธอเลยถอดออกก่อนครับ
อ๋อโอเคโอเคเลยครับเอาใครสนใจตู้เบสช่างโหน่งก็ติดต่อแกได้นะครับ ทางช่อง YouTube แกก็ดังอยู่นะ เครื่องของอาจารย์ก็จะประมาณนี้แหละอ่าเดี๋ยวเราฟังเสียงดีกว่าครับผมว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงครับอ่าครบผม อ่าเรามาฟังเสียงระบบเสียงเจ้าเราซาวนะเจ้าเราออดิโอว่าเย่ชั่วโมงกี่ข้อติด
ចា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 ។
พนมรุ้ง ปวดตรงมาเด้งเธอนะยังนา ลือเนี่ยสรอกกีละใบท่าก็เมียนกูสงสารอายอยชื่อจัดนางประสาถ้าใสงานหนึ่งได้เนอขยอน โอ้ยบองเมียนความโศกน้องสงสารกระหม่อมทำไม ปองปลิกปีอันใหญ่ท่าปริงใส มันดอน เปรียงเวียเตียเปรียบดอยตระกลก็ไม่กังวลคือดอนเลี้ยงลายปากกาแดลบางอ้อยโมเนียงดาตุก กรอมขนายก็ไม่อะไรเนียงเลย เลียหายกันลอเนอ สระตะลุง โอ้ยบองเมียนความโศกน้องสงสารกระหม่อมทำไม บองพลิกปีอันใหญ่ถ้าปริงสรายเนียงมันดอน เปรียงเวียเตียเปรียบดอยตระกล ก็ไม่กังวลคือดอนเลี้ยงเลยปากกาแดลบองอ้อยโมนี่ยังดาตุกกรอมขนายก็ไม่อะไรเนียงเลยเลียหายกันลอเนอสระตะลุง
ว้า มึงจะนับบัตร เสียงสุดยอดเลยครับ กับเจ้า BV ตัวนี้นะ โอ้ดอกระห่ำพันหกร้อยวัตต์นะครับ โอ้ได้เสียงน้ำเสียงที่เบสที่ นุ่มลึกกระชับมากครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเอาเสียงกลาง มันได้ความใสฝั่งอ่าเจ้าคอมเจ็ดห้าศูนย์หรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็มีความแสบนิดๆของเจ้าอ่าแหลมตองเป็ดมาช่วย เอาถือว่าลงตัวครับพี่น้อง สำหรับชุดนี้ของทีมงานเจ้าเราโอดิโอบ้านกระเจ้า ตำบลลำดวนอำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับเออ มึงเกร่อเลยบัด สะเทือนเลยครับ <laughs> ตอนลองซาวกลองนี่สะเทือนเลย โอ้สงสารคนแก่นะครับอยู่ในศาลานะได้ยินแต่เสียงสันไทยนะพี่น้องสวยงามครับ เสียงกลางของซันแบ็กเด้ออ่ะฝากไว้ด้วยครับเสียงกลางซันแบ็ก แล้วก็ตู้เบสของช่างโหน่ง อำเภอสตึกบุรีรัมย์นี่แหละ อ่ะ BV นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของเครื่องช่วงสุดท้ายให้เขาได้ฝากติดต่อเครื่องเสียงกันนิดนึง เอาโมเฮ้ย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วแล้วสุดท้าย
ครับ
ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนเครื่องเสียงนี่
ทางเฟซทรัพย์ทวีสำรวมจิตนะครับ
อ่าทรัพย์ทวีสำรวมจิต
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร
ศูนย์แปดหกสองห้าหกห้าห้าหกเจ็ดครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้สำหรับใครที่ต้องการเครื่องเสียงอาจารย์มีเวทีเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
เวทีเครื่องเสียง
ครับผม
ครบเซต
ครับผม
เหลือแต่หางเครื่องเมียไม่ให้มี
หางเครื่องหนีหาได้ครับ หาได้ครับ
<laughs> อันนี้ถ้าติดต่ออาจารย์เวทีเครื่องเสียงดนตรีอะไรได้หมด
ได้หมดครับ
ได้หมดเนาะติดต่อ
ไฟประดับก็มีครับ
อ่าอ่ะใครสนใจนะครับอยากได้วงดนตรีก็ติดต่อที่นี่ได้
ได้ครับ
นะเพราะเวทีเพราะเวทีก็มีแล้ว
ประสานงานให้ได้ครับ มีแล้วครับ
อาฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานชื่อทีมงานอะไรนะอาจารย์
เจ้าเราออดิโอครับผม
อยู่ที่บ้านกระเจ้าตำบลลำดวนอำเภอกระสังบุรีรัมย์
ครับผม
เขมรตรอสเรยึง
ครับผมบาท
<laughs> อาเลียเฮ้ยซอมเลียปะเนี่ยเฮ้ย
เออเดียสวัสดีครับฝากด้วยครับ
บาครับจูกะครับสวัสดีครับ